สวัสดีครับ วันนี้เรามีเตาน้ำมัน เป็นเตาสมัยสงครามโลกนะครับ น่าจะมาจากประเทศอังกฤษนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปแบบเป็นยังไง ใช้งานยังไงนะครับ มาดูกันเลย ที่เราเห็นตรงนี้ก็คือ ขาของเตานะครับ มีด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ เราก็ดึงมันออกมา เอาเข้าตรงตัวล็อกครับ แล้วก็เปิดฝามันขึ้นมา ข้างในก็จะมี ตัวหัวเตานะครับ ถังน้ำมัน สูบฝาถังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบังลมนะครับ แต่ตัวบังลมเนี้ยก็จะมีที่ไว้เครื่องมือที่เก็บเครื่องมือนะครับ นมหนูตรงนี้ก็จะมีพวกประแจพวก อะไหล่เครื่องมือต่างๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการใช้งานนะครับ เป็นแผ่นเพจ ที่มากับตัวเตาเลยนะครับ แล้ว ก่อนใช้งานเราก็ต้องสูบลมนะครับ สูบลมตรงนี้ก็จะเป็นสูบลมเข้าไปในถังนะครับ น้ำมันใช้น้ำมันเบนซินขาวนะครับ สูบไปได้สักพักหนึ่งพอตึงๆมือนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตะแกรงนะครับกลับด้านได้ ถ้าสมมติเราใช้หม้อ ที่มีความ เว้าของก้นหม้อก้นกระทะนะครับ ก็ใช้ด้านนี้ได้ หรือว่าจะเป็นแบบกระทะเรียบเราก็ใช้ด้านนี้ได้นะครับ เลือกได้สองด้าน แล้วเราก็มาจุดกัน ข้างล่างนี้จะมีถ้วยสำหรับ ใส่แอลกอฮอล์อยู่นะครับ เราก็ใช้แอลกอฮอล์ในการ burn ชุดหัวเตานะครับ แล้วก็เอาแอลกอฮอล์เติมลงไปในถ้วย เสร็จแล้วก็จุดแอลกอฮอล์นะครับ ด้านหน้าตัวนี้เป็นวาล์วปิดเปิดน้ำมันนะครับ เวลาพอ burn ได้ที่แล้วร้อนแล้วนะครับ เราก็จะเปิดน้ำมันให้น้ำมันมาที่ หัวเตา เพื่อใช้งานนะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง รอจนแอลกอฮอล์ เกือบหมดนะครับ เราถึงเปิด วาล์วเพื่อให้น้ำมันออกมานะครับ แอลกอฮอล์เกือบหมดแล้วเราก็เปิดเลยนะ เวลาเร่งก็เปิดฟู่ออกมาเลยครับ เวลาเบาเราก็กลับมาอีกด้านหนึ่ง นี่ครับ ความแรงของเตาทหารยุคสงครามโลกนะครับ แรงมากครับไฟมันสีน้ำเงินเลยนะครับ เวลาเราจะดับเราก็ ปิด ตามเข็มนาฬิกานะครับ พอเชื้อเพลิงที่อยู่ในหัวเตา เผาไหม้จนหมดนะครับเตาก็จะดับลงครับ ดับช้าหน่อยครับเพราะหัวเตามันใหญ่มาก ค่อยๆดับไปนะครับ ขอบคุณครับเตาทหารยุคสงครามโลกครับผม